បានលង់ស្នេហ៍លើរូបគេ និងបានចាញ់បោកជាបន្តបន្ទាប់ដោយសារសកម្មភាពបោកប្រាស់របស់អ្នកគ្រប់គ្រងមជ្ឈមណ្ឌល។ Sky News បន្តថាមជ្ឈមណ្ឌលបោកប្រាស់ជាច្រើននៅក្រុងបាវិតខេត្តស្វាយរៀងនិងនៅទូទាំងតំបន់នេះត្រូវបានគ្រប់
เขมรถึงกับเซ็งกันทั้งประเทศเลยนะครับเมื่อมีสื่อระดับโลกอย่างสกายนิวของเกาะอังกฤษออกมาแฉว่าที่กัมพูชาเนี่ยมีแก๊งอาชญากรเยอะแยะเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าเป็นศูนย์รวมของพวกเว็บการพนันออนไลน์อะไรประมาณนี้แถมบางส่วนยังได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอีกต่างหากเอ้าโอ้ my god อะไรมันจะเฮ่ขนาดนั้นก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคน ได้ยินเสียงหน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจกันอยู่แล้วก็กำลังเซ็งแซ่กันเป็นอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากอยู่ดีๆนะครับมันมีสื่ออย่าง อาร์ เอฟ เอ เขมรซึ่งสื่อนี้เนี่ยถือว่าเป็นสื่อที่ชอบเอาเรื่องราวภายในประเทศที่มันเป็นเรื่องแย่ๆออกมาแฉให้กับคนทั่วโลกได้ทราบซึ่งก็น่าจะเป็นสื่อสื่อเดียวที่ไม่อยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาล เพราะหลักๆฐานที่ตั้งของสื่อสื่อนี้เนี่ยมันอยู่ที่ต่างประเทศนะครับสื่อนี้ก็เลยแฉเรื่องราวในกัมพูชาได้อย่างสบายใจเฉิบซึ่งสื่อนี้เนี่ยได้มีการอ้างอิงไปถึงสื่อระดับโลกอย่างสกายนิวต้องบอกไว้ก่อนว่าสื่อสกายนิวก็คือเจ้าของเดียวกับสื่ออย่างสกายสปอร์ตนั่นเองแต่สกายนิวเนี่ยจะเป็นสื่อที่รายงานข่าวทั่วๆไปนะครับเขามีการรายงานข่าวออกมาเมื่อวันที่สิบแปดที่ผ่านมาว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยกัมพูชาถือว่าเป็นประเทศที่มีแต่แหล่งอบายมุขเยอะแยะเต็มประเทศไปหมดแล้วก็ไม่มีการจัดการอย่างจริงจังของรัฐบาลกัมพูชาซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาจะเขียนข่าวเอาแบบมั่วๆเอามันอย่างเดียวนะครับยังได้มีการแอบลงพื้นที่กันด้วยแล้วก็มีการซ่อนกล้องเอาไว้ในตัวของนักข่าวคือในรายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่าไอ้พวกสถานที่อโคจรต่างๆในกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นบริษัทแก๊งคอลเซ็นเตอร์บริษัทรับการพนันออนไลน์หรือว่าจะเป็นพวกแก๊งอาชญากรต่างๆคือเขาไม่ได้อยู่กันแบบหลบๆซ่อนๆนะครับพวกนี้เนี่ยเขาเปิดบริษัทอยู่กันอย่างโจ่งครึ่มแล้วก็ไม่เกรงกลัวกับกฎหมายของรัฐบาลกัมพูชาแต่อย่างใด แล้วก็มีการระบุพื้นที่ของคลิปที่มีการถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยว่าเขาถ่ายเอาไว้ที่จังหวัดสบายเลียง ในคลิปนะครับจะเห็นว่ามีพนักงานทำงานเยอะแยะเต็มไปหมดเป็นหลักร้อยชีวิตซึ่งพนักงานหลายร้อยคนที่โผล่ในคลิปเนี่ยก็จะมีทั้งพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกแก๊งรีดไถพวกแก๊งชาวจีนแก๊งต้มตุ๋นที่ตั้งตัวเป็นคนใหญ่คนโตแล้วก็มีการจ้างคนกัมพูชานี่แหละให้เข้ามาทำงาน แถมแค่นั้นไม่พอยังมีการเปิดเผยด้วยว่าบริษัทเหล่านั้นเนี่ยบางบริษัทเจ้าของบริษัทก็คือคนใหญ่คนโตของกัมพูชาและบางคนก็คือญาติโกโหติกาของนายฮุนเซนนายกรัฐมนตรีคนเก่าของกัมพูชาซึ่งแน่นอนถ้าหากเป็นญาติของนายฮุนเซนก็คงจะไม่มีใครกล้ายุ่งโดยเด็ดขาดโอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าสื่อจากเกาะอังกฤษเนี่ยจะไปรู้ลึกแล้วก็รู้จริงมากกว่าสื่อในประเทศกัมพูชาอีกนะครับเนี่ย แน่นอนหลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปรวมถึงมีการรายงานข่าวออกมาแบบนี้นะครับ คนเขมรภายในประเทศก็ถึงกับรับกันไม่ได้ พวกเขาเนี่ยเข้ามาแห่แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะเต็มไปหมด แต่หลักๆของคอมเมนต์เนี่ยก็จะออกไปในทิศทางคล้ายๆกันคือประมาณว่า เรื่องนี้มันอาจจะเป็นการกลั่นแกล้งของสื่อต่างประเทศ ที่อยากให้กัมพูชานั้นต้องอับอาย เพราะกัมพูชาเป็นประเทศที่สวยงามและมีแต่คนดีมีคุณภาพ เป็นไปไม่ได้ที่จะมีโจรหรือว่ามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรแบบนี้ และแน่นอนพวกเขาก็คิดว่ามันเป็นการจัดฉากของสื่อ อาร์ เอฟ เอ ขแมร์ที่ร่วมมือกันกับสื่ออย่าง Sky News เพราะ อาร์ เอฟ เอ ขแมร์ก็เป็นสื่อที่ชอบแฉแต่เรื่องไม่ดีของกัมพูชา แล้วคนเขมรก็มักจะเข้าใจว่าสื่อนี้เนี่ยมันเป็นสื่อที่ชอบสร้างความแตกแยกให้กับคนในชาติ แล้วสื่อนี้ก็คือพวกสื่อที่เป็นแกนนำของฝ่ายค้าน ก็เลยไม่ค่อยจะเชื่อการเปิดเผยของสื่อนี้สักเท่าไหร่ แต่ประเด็นก็คืออย่างที่บอกต้นทางของข่าวมันมาจาก Sky News ของเกาะอังกฤษมันไม่ได้มาจาก อาร์ เอฟ เอ ขแมร์นะครับ มันก็เลยมีคนเขมรบางคนที่พอจะเชื่อกับข่าวนี้อยู่บ้าง แต่พวกเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมสื่อต่างประเทศจะต้องเอาเรื่องแย่ๆของพวกเขามาแฉแบบนี้ด้วย ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องราวภายในประเทศกัมพูชา กัมพูชาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะไม่ให้เรื่องแย่ๆภายในประเทศนั้นออกไปสู่สายตาของชาวต่างชาติ แต่ทำไมสื่อต่างประเทศต้องกลั่นแกล้งชาวกัมพูชาด้วย ถ้าเรื่องเหล่านี้มันเป็นที่รู้จักไปมากกว่านี้ แล้วชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวคนไหนที่อยากจะเดินทางมาที่กัมพูชาล่ะ แล้วก็มีการเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาส่งจดหมายไปตักเตือนพวกสื่อเหล่านั้นอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ โอ้โห ก็ทำตัวยิ่งใหญ่ตามสไตล์คนเขมรเขานะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นบางส่วนของคนเขมรเขากันหน่อยดีกว่า ว่าแต่ละคนที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ย พวกเขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่จริง แต่ยังไงซะเรายังระบุและตัดสินใจไม่ได้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เพราะแหล่งข้อมูลมาจากสื่อต่างประเทศ ยังไงคนเขมรทุกๆคน ห้ามแชร์ ห้ามเผยแพร่ข่าวนี้ออกไปโดยเด็ดขาด เพราะมันจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวและการลงทุนในกัมพูชาในอนาคต มันอาจจะเป็นความตั้งใจของคนต่างประเทศที่ต้องการจะสร้างความเสื่อมเสียให้กับกัมพูชา มีคนต่างประเทศหลายคนที่อิจฉาประเทศของเรา อาจจะมีบางประเทศที่ไม่อยากจะให้เรานั้นเติบโต เพราะพวกเขากลัวว่าเราจะแย่งนักท่องเที่ยวมาจากพวกเขา ยังไงก็ฝากให้รัฐบาลกัมพูชาส่งจดหมายไปตักเตือนสำนักข่าวเหล่านั้นด้วย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เข้าใจทำไมสื่อต่างประเทศต้องออกมาโจมตีกัมพูชาแบบนี้ รัฐบาลมัวทำอะไรกันอยู่ ทำไมถึงไม่มีการออกมาชี้แจงอะไรบ้าง จะปล่อยให้กัมพูชาเป็นเหยื่ออย่างนี้ตลอดไปเหรอ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า งามหน้ากันไปทั้งประเทศ สกายนิวนี่ถือว่าเป็นสื่อใหญ่ระดับโลกและระดับนานาชาติ เขาออกข่าวแบบนี้แน่นอนอนาคตนักท่องเที่ยวจะต้องไม่เดินทางมาที่กัมพูชาอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าส่วนมากชาวต่างชาติมักจะรู้เรื่องราวภายในของประเทศกัมพูชามากกว่าคนกัมพูชาด้วยกันเองซะอีก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดูก็รู้ข่าวนี้มันเป็นข่าวปลอมคลิปในสถานที่มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่กัมพูชาก็ได้อาจจะมีการตัดต่อเกิดขึ้นและสร้างความเสื่อมเสียให้กับกัมพูชาได้โปรดผู้สื่อข่าวและสำนักงานข่าวคุณควรจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่าเพราะอะไรทำไมพวกคุณถึงต้องกลั่นแกล้งกัมพูชาการนำเสนอข่าวแบบนี้มันสร้างความเสียหายและอับอายให้กัมพูชาเป็นอย่างมากคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เคยสงสัยเลยว่าเพราะอะไรทำไมเศรษฐกิจของประเทศเราถึงได้ตกต่ำมันเป็นเพราะว่าชาวต่างชาติกลัวว่าเราจะแข็งแกร่งกว่าพวกเขาโดยเฉพาะพวกฝรั่งมังค่าพวกเขาไม่ต้องการให้เรานั้นเป็นมหาอำนาจ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเมื่อไหร่พวกฝรั่งจะเลิกจองล้างจองผลาญเขมรสักทีพวกเขาไม่ยินดีที่จะซื้อขายกับกัมพูชามาเป็นเวลายาวนานแล้วแล้วก็มีการออกข่าวใส่ร้ายเราแบบนี้มาอย่างต่อเนื่องทั้งที่ในความเป็นจริงพวกเขานั่นแหละที่พยายามจะใช้เราเป็นสถานที่ในการฟอกเงิน พวกเขากำลังทำร้ายคนบริสุทธิ์เขมรหลายล้านคนพวกเขาจะรู้ตัวบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าเราสรุปเนื้อหาสาระของใจความนี้เราจะรู้ได้เลยว่าเขาไม่ได้ต้องการที่จะเปิดเผยว่ากัมพูชานั้นมีแก๊งอาชญากรเต็มประเทศเยอะแยะไปหมดแต่เขาต้องการที่จะโจมตีว่านายกรัฐมนตรีของเรานั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกแก๊งเหล่านั้น ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสรุปง่ายๆเลยนะคอมเมนต์แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่มีคนเขมรคนไหนที่รับกับข่าวนี้ได้เลยนะครับคือประมาณว่าพวกเขาไม่อยากจะให้เรื่องราวแย่ๆภายในประเทศเนี่ยมันถูกเผยแพร่ออกไปให้เข้าหูคนต่างชาตินะครับเนื่องจากพวกเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวฝรั่งเนี่ยจะไม่เดินทางมาเที่ยวที่บ้านของพวกเขานะครับเอาง่ายๆคือพวกเขารับความจริงกันไม่ได้นั่นแหละซึ่งก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับคนเขมรเนี่ยพวกเขาจะเป็นคนประเภทที่อยากจะให้ชาวต่างชาติรู้แต่ในเรื่องดีๆของพวกเขานะครับแต่เรื่องอะไรที่มันแย่ๆเนี่ยพวกเขาจะเหยียบกันให้มิด แล้วถ้ามีใครมาแฉเนี่ยจะกลายเป็นคนไม่รักชาติซะอย่างนั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นก่อนหน้านี้นะครับมีคนเขมรออกมาเผยแพร่นะครับว่าเอ๊ะทำไมสนามบินนานาชาติเสียมเรียบมันไม่มีคนมันคนน้อยซะเหลือเกินคนเขมรดันทัวร์ลงไอ้เจ้าเขมรคนที่เอาข่าวนี้มาเผยแพร่ซะอย่างนั้นนะครับว่าเผยแพร่ข่าวแบบนี้แล้วอนาคตชาวต่างชาติที่ไหนเขาอยากจะมาเที่ยวที่กัมพูชาล่ะ อย่างนี้เขาก็รู้หมดนะสิว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเราอุตส่าห์สร้างภาพว่ามีนักท่องเที่ยวปีหนึ่งเนี่ยหลายสิบล้านแต่ดันมีคนเขมรด้วยกันเองนี่แหละที่เอาความจริงมาแฉพวกคุณเนี่ยมันไม่รักชาติแล้วก็ไม่เคยคิดจะช่วยเหลืออะไรชาติบ้านเมืองเลยซะอย่างนั้นนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบกันด้วยกันแล้วกันนะครับว่าเชื่อกันหรือเปล่าว่าที่กัมพูชาเนี่ยมีแก๊งอาชญากรเยอะแยะเต็มไปหมดส่วนสำหรับน้าเนี่ยเชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ามีแล้วก็ไม่ได้มีน้อยด้วยมีโคตรจะเยอะส่วนสำหรับในคลิปนี้หมดเวลาของน้าแล้วขอลากันเลยกันแล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ